ความสุขของเด็กหลังอานกับเด็กบีเกิ้ลนะคะ เขาเล่นกันนะคะ วัดพลังกันนะคะ เด็กหลังอานเป็นน้องนะคะ เป็นน้องสิบสี่วันนะคะ บีเกิ้ลเกิดก่อนนะคะ แต่ว่าหลังอานตัวโตกว่าค่ะ <laughs> เพราะว่าบีเกิ้ลเป็นพันธุ์เล็กนะคะ สู้เขาไม่ได้เหรอลูก สู้เขาไม่ได้ สู้เขาไม่ได้ น่ารักนะคะ กำลังหมั่นเคี้ยวนะคะ เจออะไรก็เอามาแทะนะคะ ทั้งสองตัวนี้เป็นตัวเมียนะคะ เด็กไทยหลังอานก็ตัวเมีย เด็กบีเกิ้ลก็ตัวเมียนะคะ <laughs> สนุกไหมลูก สนุกไหม ฟันเล็กๆแต่กัดเก่งมากเลย แทะได้ทุกอย่างนะคะ <laughs> นี่คือความสุขของเด็กๆนะคะ <laughs> ขอบคุณที่ติดตามรับชมเด็กๆนะคะ